ยังมีแต่มอดขาวๆ ห่างๆ อยู่บ่
หัวหยัง
บ่ปะ
มันนี่จะมาจุ่มอยู่แต่หม่องเดียวบ่
นี่คือสุเจ้าญาติหยังกันยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งนี่
ขุดออกมากว้างแน่
นี่มึงบ่อยากขึ้นมาเนาะ
บ่ได้หาอึ่ง บ่ได้หาจิโปม บ่ได้หากบหาเขียดเด้อพี่น้อง หามันเด้อนี่
เอามันบ่พี่น้อง
ผู้ใดอยากได้มันสั่งมาเลย ติดตื้อขุดบาทเดียว สามสี่
หัวละเท่าใดเฮ้ย
ฮะ
หัวละเท่าใด
ปี๊ด
คือบ่งาม
เบิ่งแหน่ สมาอลีอะหลอแท้ จักคืออันนั้น จักหัวน่ะ
ได้จักอ่านไหน สี่หัวเฮ้ย
ถ้าแม่นว่า
ตาก่อน
ถ้าแม่นว่าขุดแต่ละเครือ แต่ละเครือได้ซ้ำนี่
โอ้ยเนาะ คันแม่นว่าเฮาบ่เสียแฮงขุดอยู่ในอันหม่องมันกี่ตัวน่ะนะ
แล้วเฮาบอกว่ามันตุ่มกันยังบ่อยู่ ยังบ่มา แต่มันตุ่มอยู่นะ
ใช้อันนี้ก็ โอ้ย เสียแค่แรก
พี่น้อง คันว่าจังซั่นก็หาขุดเอาแต่เครือแบบนี้เด้อ มันจุ่ม มันจุ่มกันนะ
นี่ก็หนึ่ง สอง เครือ
ประหยัดแบตกัน บ่ได้เอาแบตไปเบิดกัน
อย่าเถียงกัน อย่าเถียงกัน
ขุดไม่ใช่ของหมู่
โอ้ย ของหมู่นี่จะเอาให้มันได้ยาวเว้ย
บ่
สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีอีกรอบ
อัน ในนี่นะ อันแบบว่าเขา
หาอยู่หากินพี่น้อง
จ้าพี่น้อง
หาอยู่หากินยังบ่ทันละกลับจ้ะ
โอ้ย มึงขุดไปใส่ของกูติ
โอ้ย ตกใจ อย่ามาเราอยากเพิ่งละกัน
ดึงขึ้นมาทางหัวเก่าหัวใหม่มัน
อย่า อย่า อย่า
เฮ้ย อย่าเข้า มึงเลิกอีหลีได้
มึงเลิกเลยตุ้ย เป็นกลไกอีกแล้วเนี่ย
อุ้ย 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 แม่แตน อุ้ย แม่แตน
มันมีเราก็เสียหน้ามัน
อลี ใช่ว่าหั่งมัน
ยาตัวมึงเอ้ย มึงอยู่ในสะเด้
โอ้ย
สุดเงินมึงเด้
โอ้ย
จึงปึงอยู่ ยามันบ่ได้อึดแต่อยากดอก
หัวใหญ่อะลี
หัวใหญ่กู
แต่ว่ามันหักไม่เสีย เอามันถึง เอามันเบิด
นี่นี่แหละเขาเอาดินมาคูนแล้วมันอยากเป็นหัวเนาะ
ไผบอกมาคูนนั่น
เอ้า บ่แม่นเขาคูน
บ่ มันดินแน่นี่ โชคมันแน่นี่ โชคมันแน่นี่
โอ้ เขาบ่ได้คูนจักรถ
โพสนะ ดินทรายค่ะกะลิดอ
ดินทรายแล้วก็เลิกนำมัน หัวใหญ่อีก เป็นผุอยู่พี่น้อง เครือมันหลายๆ นะ มาแถวนี้แฮงหลาย
ตะกี้ทางเก่านะนี่ ในรูปนี่
เออ
แล้วก็โซนโน่นทาง
แต่ก่อนเขาเที่ยวทางนั้นบ่
เออ แต่เก่าทางเก่านะมันไปต่ำใส่สังกอกเขานั่น
เป็นแต่ต้นแตก
เจียวดิ
หักอีกละ
พูดโลด
ขาดอยู่นี่
หักอีกละ
โอ้ย มันบ่ได้กะยาไหมนะ
ปล่อยมันเป็นเครือขึ้นมาใหม่
มันบ่เป็นเด้อเฮ้ย มันเน่าเด้อ เอามองมันสิเป็นพี่ หัวมันพี่
พี่น้อง
เหง้ามันพี่
แม่นบ่
เออ พี่เหง้าหัวอันนี้มัน
ปีด
ทางดังปืดๆ
ความเลิก
นะแม่เอ้ย
ปีด
มันยาว
สะออนมัน
คันนี้นะสามารถป้อนลงไปเยี่ยวจุกจุก
ขาวสวยดีจ้ะพี่น้อง
<laughs>
อุ้ย สะออนมันเด้ คักอีหลี
ใส่อยู่ ใส่เบิ่งใหม่ดูความมันงามหักล่ะ
หักละ
เบิ่งแน่พี่น้อง
ต่อกัน
อะลีอะลออะลีได้
ไผสิซักเสื้อ
คันเว้าจังซั่นก็มาพี้ตั้งแต่แรกเนาะ บ่ต้องไปทนขุดอยู่หั่นแล้วก็ยุงคบอีก
อยู่พุ่นนั่น เครือบักใหญ่ก็บ่ได้มีหัว
เครือบักใหญ่บักใหญ่บ่ได้มีหัวอยู่ได้พุ่นน่ะ
ไผสิมาซักเสื้อให้ข้อย
ข้อยอยากคือออก
อ๋อ ค่อยๆ นั่น
มันบ่ออกอันนี้
ยังอยู่บ่น่ะ
ยัง มันต่อลงไปเลยเนี่ย เฮ้ย นี่ ทั้งตอนหน้าเรานี่ก็บ่แม่นซี่พุ่นบ่
ขึ้นแล้วขุดพ่อขุดแม่มึงแท้วะ
อ่านพวกนั้นยุ้มมาให้เลยนะ
<laughs>
มันบ่เทิงอยู่
พอแล้ว พอยันจะตดแตก
ตอนเจ้าดึงอะ เจ้าคือบ่ตดออกนำ
บ่ปวด
มันสิโตดหาตายยังแห้งเบ่งกับมันบ่ได้มี
พอ พอ จะค่อยขี่สิออกนำ
ยังเฮ้ย โอ้ยแล้วนี่ เสื้อขาวแล้วก็อยากเป็นลม
เออ
มา มา ขอสิพูด
เสื้อกันเด้อ
<laughs> ยุงได้สิครบเจ้า
นั่งสิเป็นลมนำเสื้อนั่นเดี๋ยวนี้นะ ยังบ่แม่น
บ่เคย บ่เคยใส่เสื้อแขนยาว
เครือนี่บ่
รูปด้ามเสียมเลยพี่น้องเอ้ย
จะเป็นหัวเนาะในนี้นะ
โอ้โห พ่อแม่เอ้ย มันบ่เป็นเนาะแต่
นั่งเมื่อยแบบนี้ ถ้าแม่นว่าผู้ชายมาขอนางก็คือสิบ่ให้เขา
โอ้ย
ให้คือเก่า
พอดีได้เอาตีนให้มันกินเลยแหละ
ทำบักแข่งด้วยจ้ะ
ก็ได้
แข่งกับคนอามือแรกก่อนไม่แห้งคุณ
พูน
เฮ้ย
เฮ้ย
ปี๊ด แต่ละหัวพี่น้อง แต่ละหัวนะพี่น้องเบิ่งแน่ ขาวจนพูนอยู่
มีสองหัวบ่
ดินประดินล่มเนาะ
ทั้งขาวแล้วก็ทั้งหัวใหญ่ทั้งยาว
หัวเก่า
อันนั้นหัวเก่า เบิ่งหัวเก่ามันก็ โอ้ พี่น้อง หัวเก่าก็ยาวนั่น
ป๊อด คือสอน
ปี๊ด
โอ้ย ก็ได้หัวงามเด้อเฮ้ย
สมาโพดมาเหลือแท้ หัวมัน เอามาหักใกล้ๆ ดู
เพิ่งค่ะ
โอ้พี่น้องเบิ่งแน่ ขาวอีหลี
มีสองท่อน
ปี๊ด
เต็มเลยนะ
ถ้าเฮาบ่หักมันใส่บ่ได้พี่น้อง
เนาะ
นี่เอาแต่ได้หม่องนี่ได้พี่น้อง สิเต็มกะต่าแล้วเบิ่งแน่ มีแต่หัวโล่งๆ พู้น
พี่นาเขาก็มาเอาอีก
มีแต่หัวโล่ง
ๆ เอามาฝังรวมกันลงนี่
เออ
มีอีกสองเครือ
จ้า
สามเครือ
โอ้ย ยังอีกสองสามเครือพี่น้อง อยู่หม่องเดียวนี่แหละเป็นจุ่มอยู่ เอาแต่ได้หม่องเดียวนี่ได้พี่น้อง ใส่ ใส่
บ่สั่นแท้ บ่สั่นของเจ้าของ
โอ้ย จะแม่นบอก ข่อย จะแม่นบอกอีหลีว่าผู้ใดขุดเบิ่งแน่ คนอ้วนๆ น่ะเบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> เบิ่งแน่ ปูปูเอ้ย ปูปูอีนั่นนะ ปูปูสั้นๆ
คือดำนะยังไม่หัวปลาใหญ่คือเครือขาวเนาะ
มันคือบ่คือหมากแตงใหญ่เจ้าแท้
มันเป็นน้ำหมองเลย
เป็นน้ำหมองเพิ่น เป็นน้ำ มันใส่เบิดเลยบอกเครือน่ะ อุ้ย เฮ้ย อยู่ในหุ่นเฮ้ย มันสิขามไปทางนี้โอ้
นั่นน่ะ
นี่ไง เป็นแป้นหนึ่ง ใช่ แต่มันก็หัวงามอยู่ใดเครือน้อยฮะ มันได้หัวใหญ่อยู่ ก็ยังดีกว่าอยู่ทหารแล้วเครือใหญ่ๆ บ่ได้พอดีหัวนั่น เอ้า บ่แม่นติ
บอกกันเสื้อดำนะอยากเบิดทิศกันเสื้อขาวนะได้
แม่นบ่
นี่เสื้อดำเป็นแบบนี้ เอาเข้าไปให้เงา
ไปเงาไว้น่ะ
ตัดออกแล้วตัดลูกออกได้ บ่ เอาเงานี่ก็ได้นี่ เงานี่เขาก็เอาไปเรียบร้อย นี่ นี่ มันอยู่นำกัน นี่ นี่ นี่แม่ นี่ นี่ มันถ่ายออกไปนี่
อ๋อ
สิเป็นลม ถ้าให้ข้อยขุดน่ะมันหักมาตกมาแตกได้พี่น้อง ข้อยก็ขุดบ่ถนัดคือกัน ข้อยขุดบ่ได้คือหมู่ ให้มันได้ยาวเบิดหัวน่ะ
ขุดบ่เป็น
เออ
นิสัย
แม่เว้ย จุยจะหัดเด้
หัวใหญ่บ่
เอาเพชรเจ้าก็จะขุดดินทรายไปได้อึดมันแปดเนี่ยไปหาขุดจอกๆ จักๆ โอ้โห ลงบ่ได้เงินจังเม็ดเด้อ ลงบ่เป็นหัวเรื่องอันเสื้อสีดำนี่บ่แม่นคือเสื้อสีขาวเด้อ
ปี๊ด ได้หม่องนี่สมาโพดแต่หัวมันนั่น บ่าวเอื้อเจ้าเบิ่ง
เนาะ นะ
แต่ละหัวน่ะ
น้องเอ้ย สะออน
เสื้อสีขาวแล้วมันแน่นอนกันเสื้อสีม่วงเนี่ย
โอ้ย เขาไปซับมันอะไรแบบนี้
ยังอยู่บ่
เสื้อสีม่วงอยู่บ่อย่างงึดจักเม็ดเด้อ
ยังบ่เบิดเด้อพี่น้อง มันอยู่ติดกัน
โอ้ย โพดนี่เอาไว้ลงดินทรายเลยปะ บ่ได้ดอกเลย บ่ต้องเอานะ มันเป็นบอกก้นนะพี่ ตัวห้าปีแข้งกู
ไม่ใช่อยู่นอกพุ
พุ่นแล้วอยู่ทางพุทางเฮา
บ่ได้ติดป้ายบอกว่านะน้องคือว่าอยู่ที่มันเป็นหัวใหญ่เนาะ
ปี๊ด แต่ละหัวบ่าวเอื้อ บ่ให้เซา เบิ่งแน่ติ กำลังแบบงามเลยฮะพุ่น
เออ กับน้อง มันผมลงนี่แหละ
ปี๊ด
หักบ่
หัก หัก โอ้ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง พู้น กรอบคัก
ตัวปาดหม่องเดียว
หม่องเดียว
ผมลงหม่องเดียวเลย
ผู้ที่เคิ่งกะตาหม่องเดียวได้พี่น้อง หม่องเดียว ผู้ที่เคิ่งกะตา เพราะว่าสี่ห้าเครือมันอยู่จุ่มกันนะพี่น้อง เฮาดึงขึ้นมา
ไปคุ้มกลุ่มคนอยู่หั่น
ไปพี่น้อง ไปลุ้นต่ออีก มาลุ้นกันว่ามันสิใหญ่บ่พี่น้อง เครือนี้ แต่ว่าเลิกแฮงอยู่พี่น้อง โคตรเลิกเลย แต่ว่าหัวบ่ใหญ่ เครือใหญ่แต่ว่าหัวบ่ใหญ่ สองเครือบ่นะ
สองเครืออยู่นำกันนี่
สองเครืออยู่นำกันพี่น้อง
นี่ยังได้ส่ำด้ามเสียมนี่
เนาะ
คักนะเว้ย
แล้วก็ยาวส่ำด้ามเสียมนี่
โอ้ย ตายพอดี
ปี๊ด ไผสิขุดได้เด้ ถ้าแม่นว่ามันดึงง่ายก็ยังเพราะว่า
เหลี่ยมแล้วกัน
<laughs>
ใช่เลยตัวนี้ ตัวนี้บ่มีบ่
โอ้ บัดเพิ่นขุดนั่นเลิกกว่าหัวมัน
หัวเก่า หัวใหม่
มันมีสองหัว หัวหนึ่งหัวน้อย หัวยาวพี่น้อง
ลายๆ มันกินบ่ได้เบิดดอก
นี่จ้ะ ไป ไป
อยากสิแตกแต่มัน พอเขาก็
เบิ่งเครือดู บักใหญ่ๆ โอ้ย บ่ได้เพราะว่า
อุ้ย ตกใจอึ่งอีกแล้ว
นี่หัวปลาโคนี่ขุดเอาไปกินดีกว่า
อ่ะ นั่น
ผลงาน มีแต่งาม
ๆ โอ้ พี่น้อง มีแต่หัวงามๆ เด้อ
มีแต่หัวงามๆ พี่น้องเอ้ย ไปไป สิไปหาตกเบ็ดต่อพี่น้อง
งามดี มาเด้อ มาเด้อ มาสุขุสุคน มาก้นมาเคียน
มาเด้อ มาเด้อ
ไป โห บ่ได้เอื้อย ไป เอาอยู่
อีหยัง เอาจิโปม โอ้ย ตัวเดียวก็เอา ปล่อยมันโลดตัวเดียวนะ
แม่นผักสลงเลยจนยังหักเลย
<laughs> บุกใจดิ ได้หัวผักโขก
ต้นปาล์มเขานางอยากกิน เอา
ต้นปาล์มมันบ่แม่นหัวผักโขก
เสื้อนะกินบ่ พอดีเก็บรถกับไข่ฮีน่ะ
พายกับบุ้งกะตาเลาะโคกเลาะป่าพี่น้อง
ยังไม่แล้วได้จ้า
ไป
ไปหามันดู เฮ็ดหยัง
ใบตอง ใบตอง ใบตอง
อ๋อ เอาอะตะไคร้
ยังบ่ยอมแพ้หาอีหยังก็ได้
ขายนะจ๊ะ
เสียใจนะคะ ว่าขาดอันนึงก็จะเลยว่าเขา
อ๋อ พี่น้องเห็ดปวก
เอา เอา เห็ดปวกคือเน่า
ปวกกระยากไว้ปวกเข่าใครสิยาก
อุ้ย อุ้ย ตกใจเห็ดปวก อุ้ย อุ้ย เห็ดปวก อุ้ย พุ้น 30 ดอก พุ้น เต็มโพน
เห็ดเสื้อมั้ง
โอ้ย โอ้ย เอาไปปิ้ง
ไปหาบายมัน
เอาไปปิ้ง เอาไปปิ้ง เอาไปปิ้ง
อันคันได้ว่าโพนมานเห็ดปวกอะเนาะ
หมู่มันเป็นหันแม่นบ่
เออ เจ้าน่ะเก็บมามีมาน
เออ
หมู่มันเป็นหันแม่นบ่
หมู่มันอยู่ไส
มันออกหลายๆ ในเหงาโกกๆ
อ้าว เห็ดปวกออก
นั่นดิ
เอาอีกแล้ว อ้าว
บ่เป็นอีกแล้ว
ฝากโทร ฝากโทรเอาเมียมาได้
เจ้าบ่ได้อยู่เด้อ
เจ้าฝากโทรเอาเมียเจ้ามาเด้อ เห็ดออกแล้วว่าจังซี่
ฉันน่ะรู้สึกว่าฉันมองหลีกลีนอยู่เดี๋ยวนี้
ไปไปพี่น้อง ตอนนี้บ่ ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมงครึ่งเนาะพี่น้อง แบตก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าเนาะ ไปตามคลิปหน้ากันละกันพี่น้อง โอ้ย มันสิพอได้อยู่บ่ละปลาน่ะ
บ่ได้ก็มันคงบ่ได้นะ สิโตนน้ำให้เบิ่ง
<laughs> โอ้ <laughs> แบตข่อยสิเบิด ข่อยบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งดอก ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ละพี่น้อง บ่ฮอดหม่องตกเบ็ดซ้ำ
เนาะ เขาขุดที่รอนะป่านะแตกแตกเลย
ไปพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม